สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับพรนภาเนาะค่ะ พรนภาจะพา เอฟ ซี ทุกคนไปตามแนวทางของแม่ระยองนะคะ แม่ระยองเป็นตำลาวนะคะ แต่ว่าพรนภาจะเอาแนวทางตำไทยมาให้ เอฟ ซี เบิ่งนะคะ สุดยอดจริงๆนะคะ คลิปแม่ระยองตำไทยนี่คลิปนี้จะคลิป อันนี้จะเป็นคลิปแรกนะคะ ที่ได้เอามาลงช่อง ซึ่งเขาไปที่สี่แปดตรงๆนะคะ เขาล่างจริงๆบ่ต้องกลับเลย แนวทางของแม่ระยองนี่สุดยอดเนาะค่ะ เขาไทยพร้อม ส่วนตำลาวเย็นนี้แม่ระยองเอามาให้ เอฟ ซี แล้วเนาะค่ะ แม่ระยองเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่อยากตัดคู่ใดออกเลยเนาะค่ะ แนวทางจะมีอยู่ที่สิบสองคู่นะคะ เพิ่นบ่อยากตัดคู่ไหนออกเลย เพราะว่าหยังก็คือเคยมีครั้งหนึ่งปล่อยมาสิบสองคู่มันเข้าเทิงบนเทิงล่างเนาะค่ะ ค่ะแนวทางของแม่ระยองตำลาวจะเป็นตัวใดก็เข้าไปรับชมรับฟังนำกันเลยเด้อค่ะ และอีกอย่างหนึ่งพรนภารบกวนพี่ๆแม่ๆน้องๆทุกคนฝากกดติดตาม เพจพรนภาพารวยช่องจริงเห็นได้เด้อค่ะ ทาง Facebook นะคะพรนภาก็ลงคลิปเหมือนกันเนาะค่ะ ตอนนี้ผู้ติดตามบ่ทันได้ครบหนึ่งหมื่นเนาะค่ะก็รบกวนแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่ อ่า เอฟ ซี เพิ่นโชคดีกับแม่ตั้งแต่เลขลาวงวดที่ออกสามสี่แล้วกับเลขไทยสี่แปดตอนนี้ ได้สองพันเจ็ดนนทิยาโอนเข้าบัญชีแม่ตะกี้เนี่ยค่ะขอบคุณ เอฟ ซี นะ
ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเด้อให้วันก็ให้ เอฟ ซี งวดหน้างวดงวดมือนี่แหละก็ให้ เอฟ ซี มีโชคมีหมานคือเก่า
มื้อนี้เป็นเลขลาวพัฒนาตอนสองทุ่มครึ่ง
ค่ะเด็กลาวพัฒนาจ้ะ
แม่เฮ็ดไว้แล้วมันบ่ค่ะ เอฟ ซี ถามหลายหลาย
เฮ็ดแม่เฮ็ดแล้วแล้ว
ค่ะ เป็นจั่งใดค่ะบ่สบายดีขึ้นยัง
ก็ดีขึ้นแน่มือนี่ก็พอมีเสียงแน่
เลขไทยของแม่ก็เข้าอยู่เนาะค่ะ เข้าบ่ได้ซื้อ <laughs> อุ้ย
จ้ะ
พากันอันนี้แต่เลขลาวเลขไทยก็เข้าตรงๆเลย
สี่แปดล่างเนาะ
ค่ะ
แม่โชคดีอยู่บ่ค่ะ
ว่านแม่ไปทำบุญแม่ไปบ่ได้บ่ได้ซื้อดอก
ค่ะ
ว่านนี่ไปเบิดมื้อว่านถือว่ามันเป็นวันอาทิตย์ลูกว่างพอดีพาแม่ไปทำบุญ
ค่ะดี ค่ะดีแล้วล่ะค่ะแม่เฮ็ดบุญฝากไว้เลขจะได้เข้าทุกงวดทุกงวดเนาะแม่ให้
จ้ะ
เอฟ ซี เพิ่งบารมีแม่แหน่เด้อ
จ้าแม่ก็ขอบคุณขอบคุณ
มื้อ
เอฟ ซี หลายๆเด้อ
ค่ะ
เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ เอฟ ซี โอนมาให้แม่ก็ขอให้กลับคืนไปหา เอฟ ซี ไปหาแม่นนทิยา
สาธุ
แล้วก็ช่องแม่นนทิยานี่ก็ ให้เป็นสิบเท่าพันเท่าพุ่นละเด้อให้อยู่ดีมีแฮง
สาธุสาธุ สาธุค่ะ เช่นกันค่ะ มื้อนี้เลขลาวพัฒนาให้วิ่งตัวใดแม่
มื้อนี้ลาวพัฒนาเฮาเดี๋ยวมื้อนี้แม่สิบอกก่อนเด้อว่ามื้อนี้คือลาวพัฒนาเฮานี่ มันได้สูตรเต็มมันเลยเด้แม่แม่นนเฮ็ดจั่งใดสิตัดแม่ก็ย้านมันออก
ก็เลยบ่ตัดเลยจะปล่อยเลยแม่นบ่ค่ะแม่หลายโตก็ปล่อยเลยแม่นบ่
อืม
จังว่าแม่ก็ก็ก็คิดนี่จังว่าถามแม่นนเบิ่งเบิ่งก่อนนี่มันสูตรเต็มนี่สูตรนี่มันเป็นสูตรสูตรสิบสองคู่น่ะนะสูตรสิบสอง
อืม
อ๋อ
คู่บัดมามาเที่ยวนี่มันเฮ็ดนี่มาเที่ยวนี่มันมันได้ได้ได้สิบสองคู่
ค่ะบ่เป็นหยังค่ะแม่ก็ปล่อยตามนั้นก็บ่กล้า
เป็นหยัง เป็นหยังดอก
อ๋อ
ตัดตัวใดออกย้านตัดออกผิดโตย้านตัดโตออกออกก็
เนาะ
เพราะว่า
ปล่อยเลยค่ะให้เพิ่นพิจารณาเอาเอง
จ้ะ
เอฟ ซี เพิ่นก็ซื้อเพราะเป็นสีสันนั่นล่ะค่ะแม่ แต่ว่า
เพราะเพราะว่ามื้อวันที่ยี่สิบเอ็ดมกรานั่นมันก็ได้มันได้สิบสองคู่แต่ว่าโดนๆมันจึงสิได้เทื่อนึงแต่ว่ามื้อวันมื้อยี่สิบเอ็ดมกรานั่นมันได้สิบสองคู่มันหั้งเข้าทั้งล่างทั้งบนน่ะนะ
ค่ะ อ๋อ
อืม
แม่เลยบ่อยากตัดออก
แม่แม่ก็เลยว่าอยากตัดจังว่าอยากถามแม่นวลเบิ่งก่อนปรึกษากันก่อนว่าสิเฮ็ดจั่งใดมันได้สิบสองคู่
บ่ต้องตัดดอกแม่บ่ต้องตัดเอาตามนั้นเลย
บ่เอาตามนั่นบ่
เรา ค่ะให้วิ่งนี่วิ่งตัวใดแม่
แม่ วิ่งนี่วิ่งศูนย์กับสาม
วิ่งศูนย์กับสาม
วิ่งศูนย์กับสามสามารถวิ่งได้บนล่างคือเก่าแม่นบ่
จ้า
ผู้ใดเขาเจ้ามักแล่นมักวิ่ง
จับ จับคู่กับศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
ศูนย์หก
ศูนย์หก
ศูนย์แปด
ศูนย์ศูนย์แปด
สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
สามสอง
สามสอง
สามสี่
สามสี่
สามห้า
สามห้า
สามหก
สามหก
สามแปด
สามแปดศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์แปดสามหนึ่งสามสองสามสี่สามห้าสามหกสามแปดเน้นชุดใดค่ะแม่
เน้นหลักศูนย์นี่เน้นศูนย์หนึ่งกับศูนย์หก
เน้นศูนย์หนึ่งกับศูนย์หก
หลักสามนี่เน้นเน้นสามห้ากับสามหก
สามห้าสามหกส่วนมากเลขแม่มันมาตรงตรงบ่ได้ออกบ่ได้ออกตัวกลับทั้ง
แม่
แม่น
รัฐบาลไทยทั้งลาวหนูสังเกตอยู่
แม่น จ้ะแม่นอยู่จ้ะแต่ว่าก็แต่ว่าก็บอก
อืม
เอฟ ซี เพิ่นไว้นำแหน่ของแบบจั่งซี้มันก็มีเข้ามีหลุดได้
ค่ะค่ะแม่น
จ้ะมันเป็นสูตรคำนวณ เมื่อคืนนี่แม่ก็ฝัน ฝันเกี่ยวกับนายเก่าอีกอะเด้แม่นน
บ่แม่นเลขตัวเก่าสิออกบ่แม่
แต่ว่ามื้อ มื้อมันออกสามเก้าก็ฝันเกี่ยวกับนายเก่ามาหาคือเก่าบัดมื้อนี้ก็ฝันเกี่ยวนายเก่าอีก แม่ว่าในจำนวนนั้นที่มันออกสี่ตัวบนล่างนี่มันต้องตัวใดตัวหนึ่งตรงมาอีกแท้แม่ว่า
อืม
มันฝันเห็นแต่แนวนี้เนี่ยพัด
อะเลขอยู่ในนี่เลขอยู่ในนี่ตัวเก่ามันก็มีแต่สามสี่เด้แม่
พัดตั้งแต่
แม่น
สามสี่เลขตัวเก่าก็บ่แน่เนาะก็รู้ว่าแนวทางของ
มื้อนั้นมันออกมันออกเจ็ดศูนย์เนาะมันออกเจ็ดศูนย์สามเก้าเนาะมื้อนั้น
แม่นเจ็ดศูนย์สามเก้า
มันก็ติดสาม แม่ก็ฝันเกี่ยวกับนายเก่าแต่ว่าแม่ว่ามื้อนี้เห็นบ่ก็ฝันเมื่อคืนก็ฝันเห็นมานายเก่าอีก
อืม
ฝันเกี่ยวแต่กับเพิ่น
อันที่มี เอฟ ซี เพิ่นฝากอั่นเพิ่นขอเบอร์โทรแม่เพิ่นว่าจะให้แม่ไปดูแลผู้สูงอายุเพิ่นโทรไปแล้วบ่คะหนูให้เบอร์โทรเพิ่นไป
บ่บ่ทันบ่ทันได้เห็นโทรหรือหรือสิโทรก็บ่จักเพราะไม่เห็นเบอร์ขึ้นแปลกๆแม่ก็บ่กล้ารับเมื่อวานเพราะแม่ไปอยู่วัด
อืม
อ๋อ อาจจะแม่นเพิ่นขอมื้อวานนี่ล่ะเพิ่นว่าอยากให้ไปดูแลพ่อเพิ่นผู้สูงอายุเพิ่นก็จะก็รายได้ก็ดีอยู่ ตามที่เพิ่นส่งใน
อ๋อ
LINE นั่นน่ะค่ะนนทิยาก็เลยเอาเบอร์โทรแม่ให้เพิ่น
บ่ อ๋อเมื่อวานแม่เห็นเบอร์แปลกๆเพราะถึงอีกอย่างแม่เพิ่นทำธุระอยู่ในวัดนี่ก็เลยบ่ได้รับเพิ่นบัดมาฮอดบ้านนี่
ค่ะ
อืม
ค่ะอา
มาฮอดบ้านก็ก็เดิกเติบอยู่เมื่อวานไปอยู่เบิดมื้อก็จนว่าก็มานั่งเฮ็ดเทิงรัฐบาลไทยเทิงลาวนี่ล่ะเฮ็ดไว้แล้วเรียบก็ยังบ่แล้วคักดีก็มาเฮ็ดอีกมื้อเช้าจั่งแล้ว
อ่าเลข ค่ะเลขรัฐบาลไทยใกล้ๆจั่งจะให้บ่ค่ะแม่
อันนี้ก็แล้วแต่แม่นนก็คือแม่แม่พร้อมแล้วเพราะว่าหยังสิคือแม่เลขออกแล้วแม่ก็เฮ็ดไว้เลยจั่งซั้นนะ
ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เอาลาวก่อนเถาะเดี๋ยวใกล้ๆจักอีกจักอาอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวนนทิยาจะโทรเลขไทยให้เพิ่นเอาไปเร็วเดี๋ยวเพิ่นสิลืมเอาลาวก่อนเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้าจ้า
อ้าวขอบคุณแม่หลายๆที่ให้แนวทางนะคะให้
จ้าจ้า
เอฟ ซี สวัสดีแนวทางของแม่ระยองนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
เดี๋ยวพรนภาจะสรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับแนวทางของแม่ระยองตำลาวเนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าอาจจะหลายเนาะค่ะ สิบสองคู่นะคะ เพราะว่าเพิ่นก็บ่อยากตัดตัวใดออกเนาะค่ะ เพราะว่ามันเคยมีงวดหนึ่งเพิ่นให้มาสิบสองคู่มันเข้าเทิงบนเทิงล่างเนาะค่ะ แต่ว่าแนวทางของคุณแม่ระยองนี่ตำลาวมักจะมาตรงตรงนะคะบ่แม่นตัวกลับ แต่ว่าจะเข้าบนหรือเข้าล่างต้องลุ้นเนาะค่ะ นี่นะคะสำหรับงวดนี้แม่เพิ่นให้มาวิ่งศูนย์กับสามบนล่างนะคะ จับคู่จะมีเป็นศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์แปดนะคะ ส่วนหลักสามนะคะ จะมีเป็นสามหนึ่ง สามสอง สามสี่ สามห้า สามหก สามแปดนะคะ หลักหนึ่งนี่แม่เพิ่นเน้นหลักศูนย์นี่เพิ่นเน้นให้เป็นศูนย์หนึ่งกับศูนย์หกนะคะ ส่วนหลักสามเน้นให้สามห้ากับสามหกนะคะ เอฟ ซี ก็สามารถซื้อได้บนล่างนะคะ แต่ว่าส่วนมากแนวทางมาล่างมาล่าง แต่ว่าเราก็รับประกันบ่ได้เนาะค่ะ เผื่อแนวทางมันมาบนเนาะค่ะ ค่ะพรนภาก็ขอขอบคุณแม่ระยองนะคะที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องเอาตำลาวมาให้เนาะค่ะ ค่ะพรนภาขอให้ เอฟ ซี ทุกคนโชคดีกับแนวทางของแม่ระยองเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ